ตื่นขึ้นมาลูกน้องของฉัน
ว้าวนี่มันอุลตร้าแมนนี่นะ โอ้โหมีกระสุนกงจักรซะด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
จัดการมัน เรียบ จัดการมันเลยอุลตร้าแมนรวมพลัง
นัชชามาแล้วค่ะ
เราลงไปหาอะไรกินที่ดาวโลกกันดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว ทำไมสัตว์ประหลาดมันเปิดวาร์ปมาที่หมู่บ้านเราล่ะ
พี่มาแล้วไอ้น้องมีอะไรกินมากเนี่ยดาวดวงเนี้ย
นี่มัน Siren Head โกโกวานี่นามันมาทำอะไรเนี่ย
มาหาไดโนเสาร์กินนะสิ
ไม่ได้การซะแล้วเดี๋ยวสาวเราแตกตื่นกันใหญ่เลย
มันต้องอร่อยแน่ๆเลย
ดูสิไดโนเสาร์ที่มีลูกวิ่งหนีไม่ได้ด้วยนะ มันจะมาแล้วนะทุกคนรีบวิ่งหนีด่วนเลย รอบนี้ดูจะน่ากลัวสุดๆเลยนะ จอย แมงมุมหัวบ้าน มันยิง พลังลงมาจากดาวมันทำไมเนี่ย
ตื่นขึ้นมาลูกน้องของฉัน
อ้าวมันปลุกซอมบี้ขึ้นมาที่จูราสสิกพาร์คเรา
ไดโนเสาร์อยู่ไหน
ดูสิมันร้ายกาจน่าดูเลยนะเจ้าซอมบี้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย โอ้โหไดโนเสาร์วิ่งหนีกันใหญ่เลยอะดูดิมีไดโนเสาร์วิ่งหางจุกตูดเลย เอาแล้วแล้วไอ้แล้วไอ้ซอมบี้ตัวเขียวๆมันอยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่ไง
มันกำลังวิ่งไล่ไดโนเสาร์เราอยู่นี่เอง แบคคิโอโซลัสรีวิ่งหนีเร็ว
มาให้จับกินซะดีๆ
มันมาแล้ว วิ่งเร็วๆแบคคิโอโซลัสเดี๋ยวถูกกิน
แฮมแฮมแฮม
อ้าวใครมาช่วยไดโนเสาร์เราเนี่ย ว้าวนี่มันอุลตร้าแมนนี่นะ โอ้โหมีกระสุนกงจักรซะด้วย นึกว่านารูโตะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
จัดการมัน เรียบร้อยซอมบี้โดนหั่นครึ่งเลย
อ้า
จะมาสู้อุลตร้าแมนเราได้ยังไงเนี่ยแค่ซอมบี้กระจอกกระจอกตัวหนึ่งนะ
ลูกพี่ช่วยด้วย
ฮะ เจ้า Siren Head ชุดโกโกวา มันจะเพิ่มพลังให้กับซอมบี้ตัวนี้เหรอเนี่ย ไม่นะไม่นะ
เดี๋ยวเจอร่างใหม่ของฉัน ว้าฮ่าฮ่า
เจอซอมบี้ตัวเมื่อกี้กลายเป็นฮักหัวการ์ตูนแคทไปแล้วทุกคน โอ้โหมันปล่อยพลังซะด้วยอะ
เอาไปกิน
อุลตร้าแมนหลบก่อนพลังมันแรงเกินไป ไม่ทันซะแล้วอุลตร้าแมนหายไปเลยอะทุกคน
กระจอกจริงๆ
อ้าวฮักการ์ตูนแคท ก็ต้องเจอกับฮักตัวจริงหน่อยเป็นไง ลุยเลยคุณฮักไอตัวปลอมน่ะ สู้เราไม่ได้หรอก ลุยเลยคุณฮัก นี่ไงเจ้าฮักหัวการ์ตูนแคทตัวปลอม คุณฮักจัดการมันเลย ดูสูสีมากเลยเนี่ยวัดกันไม่ลงอ่ะล้มไปทั้งคู่เลย นั่นคุณฮักโกรธใหญ่แล้วตัวสีแดงเลยอะแต่ว่า ดูท่ามันจะสูสีมากเลยนะ คุณฮักเรียกกำลังเสริมดีกว่าเอาชัวร์เอาชัวร์
เรียกมาให้หมดเลยเจ้าพวกกระจอก
มาแล้วกำลังเสริมของคุณฮัก อุลตร้าแมนนี่เองอ่า มาสองคนเลยเนี่ย สุดยอดไปเลย โอ้โหอุลตร้าแมนตัวสีฟ้า ปล่อยพลังมาละจัดการมัน จังหวะนี้แหละคุณฮักจัดการเลย
โอ้
เย้ เจ้าฮักตัวปลอมฮักหัวการ์ตูนแคทหายไปเลย เจ้ย ไอ้เจ้าตัวนี้เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย มันแปลงร่างตัวเองกลายไป Siren Head หัวตุ๊กแกชุดโกโกวาโอ้ยชื่อยาวเกินไป ลุยเลยลุยเลย อุลตร้าแมนปล่อยพลังเลย
ไม่เจ็บไม่คัน จักรจี้จักรจี้เฉยๆนะ
เฮ้ยดูมันไม่เป็นไรเลยอะ ทำไมแข็งแกร่งล่ะ ตัวมันก็ผอมนะ
เอาพลังฉันไปกินหน่อยเป็นไง
เจ้ย อุลตร้าแมนเราสู้มันไม่ได้เฉยเลยอะหายไปไหนแล้วอะ
กระจอกนี่นา
อ่า ต้องรวมพลังอุลตร้าแมนสองคนใช่แล้ว จัดการมันเลยอุลตร้าแมนรวมพลัง
นึกว่าลุมสองตัวแล้วจะแพ้เหรอ โอ้
เย่หายไปเลยเจออุลตร้าแมนสองคนรวมพลังกันสู้ไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะ และแล้วอุลตร้าแมนกับฮักก็พาไดโนเสาร์กลับจูราสสิกพาร์คได้อย่างสำเร็จเห็นไหม คุณฮักดีใจใหญ่เลยอะตะโกนร้องเสียงดังเลยอะ ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะไดโนเสาร์มีอุลตร้าแมนและคุณฮักคอยปกป้องอยู่ที่จูราสสิกพาร์คนะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้ช่องของเรานะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกของเราต่อไปบ๊ายบาย